อ่าโรย อ่าโอเคครับ พร้อมเป็นตะเพ็ดเนาะ ว้าว ต้มปลากระพงกระวานครับ ใส่กระวาน นี่ เตรียมเครื่องไว้แล้ว มีหอมมี อะไรนะตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี และก็กระวานไหนกระวานเอามาดูหน่อย และอันนี้ก็พริก เอ่อ เอาไว้โรยหน้า อันนี้ก็ พริกสดนี่ อ่าครับคล้ายๆข่าครับ แต่ว่ามันจะหอมกว่า มันจะหอมแล้วก็กินง่าย ใส่ลงไปน้ำเดือดแล้วใส่เลยใส่เลย ใส่เลย นี่ใส่เลย โอเค โอ้หอม ว้าว ให้มันเดือดก่อนแป๊บนึงเนาะ หั่นปลากระพงนะครับปลากระพงนี่ซื้อ แมคโครนะ
อืม
ใช่ไหม
ใส่ไม่ถูกสะอาด
เอามือนั่นคือเป็นชิ้นน้อยๆหั่นมาในแพ็คมือนี่ชิ้นใหญ่บ่
ก็ชิ้นนี้แหละจิ๊บหั่น
เอาเลย
ใช่
อ๋อ จักบาทดิ
ร้อยห้าสิบห้าบาท
อ๋อสะอาดเนาะ
ก็เท่าใดก็เท่ากับได้ตัวหนึ่งอ่ะแหละ
อืมแต่ว่าเขาเห็ดเป็นเนื้อมาแล้ว
แมนบ่ ซีกหนึ่งแมนได้ซีกหนึ่ง เพราะว่าตัวหนึ่งมันตัวใหญ่ไง
อืมพอค่ำนี่เนาะ
อืม หั่นพอคำเดี๋ยวมันจะหดลงอีกถ้าเล็กมากมันก็จะเละ
โอเค อืม
ชิมก่อน
อ๋อ เราจะเอาน้ำไปปรุง มันก็จะปรุงง่ายใช่ไหม อยากใส่ลงไป น้ำปลาน้ำตาลผงชูรสบ่
อือหือน้ำตาลนิดนึงให้มันออกหวานหวานนิดนึง
โอเค อยากใส่ปลา ครับใส่เลย
ค่อยๆนะ
ใส่แพ็คโอเค ใส่เลยใส่เลย
อย่าเพิ่งคนนะ
ให้มันสุกถึงคนได้เนี่ยกระวานใส่ก้านมันด้วยกระวาน
ใช่
อืม
ก้านอ่อน
กินได้เลยนะ เหมือนกินต้นข่าอ่อนนั่นแหละ
กินง่ายกว่า
แต่ว่ากินง่ายกว่านะ อันนี้ก็ปล่อยไว้ให้มันเดือดเนาะแล้วต้องปิดฝาไหม หักฟองทิ้งหน่อย แต่ก็แทบจะไม่มีนะ
เพราะว่าล้างเลือดออกไง
มันมันสะอาดอ๋อ
มันมันสะอาด มันสะอาดมันก็จะไม่มีฟองเพราะเราต้องล้าง
อืม อืม
วิธีทำให้ปลาสะอาดก็คือ
อืม
เอามาล้างเกลือ
ล้างเกลือ เอาปลาไปล้างเกลือ
ล้างเกลือแล้วไอ้ ล้างเกลือถูล้างจนเลือดมันหมดอ่ะ
อืม
มันจะไม่คาวเลย
อ๋อ
เออสุกตัวนี้ก่อน
อ๋อปิดไว้ก่อน
แล้วค่อยเอาพริกลง
อืมอะไร อ๋อเขาเรียกว่าใบเลย
ผักชี ผักชีฝรั่งหรือ
เออผักชีฝรั่ง
ผักหอมเปรย์บ้านเรา
โอเค แล้วก็ผักชีจีน
แล้วก็ผักชีแต่นี้แล้วแต่คนชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
อืม
มะนาวจะใส่ตอนปรุงนั่นแหละค่อย
อืม
จะจะกินค่อยใส่ถ้าเอาไปต้มด้วยมันจะขม
อืม
นู่นเอาใส่จานนู่นแล้วก็บีบมะนาวใส่ตามชอบปรุงรสตามชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ด
อืม อ๋อ นี่ใส่พริกสด
ใช่
ใส่พริกสดก่อนใช่ไหม แล้วไงต่อ รอก่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบ่
จะปิดไฟแล้วนะ
เอาน้ำเดี๋ยวบ่ซิมเบิ่งบ่ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
อ๋อลืม <laughs> ลืม
เออ
มั่นใจมาก
อืม
มั่นใจมากว่าปรุงโอเคมากแต่ว่าเปรี้ยวๆค่อยใส่
อืม อืม อ๋อ ไอ้บักนาวให้ใส่ทีหลังใส่น้ำปลาจักหน่อยแม่นบ่เอาใส่เลยครับ
มะนาวค่อยใส่ อือฮึ
อืม
มันจะ กลิ่นรสมันจะไอ้นี่กว่า
เออ นัวดีแม่นบ่
โอเคมันจะนัวกว่าน้ำมันก็จะเป็นสีทอง
อืม เฮาได้ใส่เกลือบ่นี่
ใส่
โอเค โอเค
ที่ปรุงไปแล้วรอบนึง
อ๋อ โอเค
แต่ว่าความชอบรสชาติของแต่ละคนนะแล้วแต่ชอบแต่ว่าถ้าใส่น้ำปลาลงไปเห็นไหมสีน้ำมันจะเปลี่ยน
เออ อ๋อ ออกสี
สีมันจะกลมกล่อมขึ้นแต่ถ้าบางทีเขาจะต้มน้ำสต๊อกไว้ไง
อืม อืม
แต่เราไม่มีเวลาต้มน้ำสต๊อก
โอเค
อือฮึ
น้ำซุป นี่ครับกระวาน เอ่อกระวานนะครับ มันจะคล้ายๆข่านะ อันนี้เขาห่อมาให้อย่างดีเลย สั่ง ออนไลน์นะครับ ผมสั่งทาง Shopee นี่ นี่สั่งมายังนี่สภาพเดิมๆเลยนะนี่ ใส่ถุงมาอย่างดีเลย ยังสดๆอยู่เลย ผมไปกินที่ว่าผมไปเที่ยวแหลมงอบนะครับ จังหวัดตราดอะไปกินต้มกระพงกระวานว่างั้น ผมก็ งงว่ามันคืออะไร พอสั่งมาแล้วก็เลยติดใจ ก็เลยหาซื้อกระวานมาหลายตลาดเลยครับ ในกรุงเทพเราในนนทบุรีเราไม่มี ผลสุดท้ายมาจบที่สั่งออนไลน์ นะครับ แล้วก็สภาพก็โอโอเคเลย เออ แล้วถึงขนาดว่าพ่อชอบมากนะ ถึงขั้นสั่งต้นมาจะเอาไปปลูกที่บ้านเลย มันกินง่ายกว่าข่า มันกินกินมันกินมันเหมือนมันแรงนะ เผลอๆแรงหอมกว่าข่าด้วยซ้ำแต่ว่ารสชาติมันจะ ดูแล้วมันไม่เผ็ดเท่า มันไม่ฉุนเท่าข่า กินทั้งต้นนี่ก็ได้นี่แถวต้นช่วงแรกๆแหละ ช่วงที่มันอ่อนๆขาวๆเขาแกะให้อย่างดีเลย เนี่ยครับ เอ่อมีประโยชน์หลายอย่าง ลองทำกินดูนะ อันนี้ผมจะตักต้มปลาไปกินแล้ว โอเคครับ ตักใส่ถ้วยครับ
อู้หอมมาก
โอ้หอม โอ้อยากให้เธอกินหอมด้วยพี่น้อง ว้าว ก็คือว่า คล้ายๆเนาะ
อือฮึ
คล้ายๆข่าแต่มันหอมกว่า
หอมกว่า
อืม
ตักเยอะๆเพราะชอบกิน
โอ้
หมายถึงว่าตักกระวานนะ
โอ้ หอมกว่ากินง่ายกว่า
ชอบกินหอมกินง่าย
อืม อืม มะนาว
มะนาว
โอเค
ตามชอบ
ต้มไล่กับบดี
อืม
อ่าโรย
โอ้ยและ
อืม
ที่ขาดไม่ได้คือ
อืม
เราทำให้หอมเลย อ้าว
อืม อ่าโอเคครับพร้อม อือหือเป็นตะเพ็ดเนาะ แต่ว่าบ่เผ็ดดอก มันก็สดร้อนๆดี ชิมรสชาติดูครับเป็นยังไงบ้างต้มปลาแต่ว่าใส่กระวานนะครับไม่ใส่ขาเนี่ยนี่กระวาน เออ ปลาต้มปลากระพงโอ้ยเป็นตะเพ็ด
ไม่เผ็ด
เออ ชิมน้ำกัน อืม แซ่บ หอม อันนี้คือว่ามักบ่แต่ว่าขอซิมมึงอันนึงนะเด้อ คล้ายๆขาอ่อนบ่หั่นมาเป็นแว่นบ่
อือฮึ มีเยอะมีเยอะใส่เยอะอยู่
อืม อืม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  อืม เป็นนั่น เผ็ดเผ็ดเย็นเย็น เผ็ดบวกเย็น แต่เย็นเท่ากับเผ็ด หรือ ความเย็น มากกว่าความเผ็ดหน่อยนึง มันไม่เหมือนข่า ซะทีเดียวข่ามันจะเหมือนเผ็ด เผ็ด แล้วก็ไม่ค่อยเย็น เออ แล้วก็ อันนี้จะเป็นปลากระพงที่ว่าเราซื้อเฉพาะเนื้อนะครับที่แมคโคร แล้วมันแยกซื้อเฉพาะเนื้อได้ใช่ไหม
ใช่
อืม อืมมันสดมันสะอาด ก็คือว่า บางทีมันก็มีแบบขายเป็นตัวแต่อันนั้นมันจะต้องเสียเวลาแล่แต่อันนี้ผมทำกินง่ายๆอันนี้ก็น่าจะตักได้อยู่ถ้าดูในหม้อน่าจะตักได้สามถ้วยสี่ถ้วยอยู่นะเนาะ ตักได้สามสี่ครั้งอยู่ราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
อืม ร้อยห้าสิบห้าบาท ก็เหมือนซื้อตัวหนึ่งอะเนาะใช่ไหม เออ อันนี้เป็นผมไปเจอมาที่ว่าไปเที่ยวแหลมงอบครับ แหลมงอบที่จังหวัดตราด เพิ่งไปมาอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละแล้วก็ โหสุดประเทศไทยไกลมาก ไกลมากๆเลยเขาเป็นอำเภอเล็กๆแต่ว่า มี อะไรนะมีประวัติศาสตร์ มี ท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะช้างนะครับ แหลมงอบมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมาก มี สวนทุเรียนเยอะมากๆโดยเฉพาะเส้นที่ว่าจากแหลมงอบจะไปอ่าวตาลคู่นะครับ เดี๋ยวเออ ลอง search ดูในเน็ตนะครับ มันจะห่างกันประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโล จากตรงสุดเขตประเทศไทยถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยจะแหลมๆแล้วก็ไปอ่าวตาลคู่ ทำไมต้องไปอ่าวตาลคู่ อ่าวตาลคู่เป็นหาด ทรายที่เดียว ในละแวกนั้น แถวนั้นเป็นทะเลก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะป่าชายเลน มันจะไม่มีที่เดินลงไปเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่มีที่ลงไปเล่นทราย แต่มันจะเป็นแบบเละๆนะครับเป็นน้ำทะเลแบบเละๆแล้วก็มีที่หนึ่ง จริงๆแล้วพอเดินลงไปได้ ก็คือหาดทรายดำ หาดทรายดำที่ว่า มันอุดมสมบูรณ์มากจนทรายมันออกเป็นสียังดำๆอยู่ อ่ะแต่ว่าช่วงนี้นะครับ เขาปิดปรับปรุงเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ยเขาปิดปรับปรุงเพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่าไม่มีหาดทรายให้เราลงไปแต่มันจะมีทางที่ว่า เส้นทางคล้ายๆศึกษาธรรมชาติเลยนะสวยถนนลาดยางดีๆ ใหญ่ๆนี่แหละครับผ่านหมู่บ้าน ผ่านหมู่บ้านต่างๆแล้วก็เป็นทางที่ว่า ผ่าน อะไร เขาสมิง น่าจะเป็นอำเภอนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผ่านสนามบิน แล้วก็จะแวะลงไปเลี้ยวลงไป เป็นทางแยกลงไปอ่าวตาลคู่ทีนี้โอ้โหทรายนี่อย่างดีเลยครับลองดูในคลิปมิสเตอร์หนุ่ม ทรายแบบ สวย ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ใช่สีขาวมันจะออกสีแดงๆหน่อย
มันออกแดงชมพู
เออ
ทางชมพู
แต่ว่ามันยังสะอาดอยู่แล้วก็ยังเป็นส่วนตัวอยู่ พอลงไปปุ๊บนะผ่านสวนทุเรียนผ่านสวนมังคุดลองกองโอ้บรรยากาศดีมากๆครับต้องลองลองไปเที่ยวดูนะครับเนี่ยแล้วก็ ถ้า ถ้ายังอ่าไปไปกินอาหารนะ แนะนำร้านถ้าอยู่ในตัวแหลมงอบนะครับรีสอร์ทก็เยอะ รีสอร์ท หลายที่แล้วก็ไม่แพงอย่างเช่น บ้านครูหนู เอ่ออย่างเช่นบ้าน อะไรนะมันมีชื่อบ้านแหลมงอบอะไรอยู่นั่นแหละอยู่เส้นกลางเมืองนั่นแหละครับกลางคำว่ากลางเมืองนี่ โลเดียวได้มั้งคำว่ากลางเมือง <laughs> จากตรงเลย จากไปรษณีย์ มันมีแขวงการทางไปรษณีย์แล้วก็เริ่มเป็น โรงเรียนขวามือมี ซี เจ มีโลตัสแล้วก็ไปสุดเอาตรงไอ้ เซเว่นใหญ่ที่ว่า ตรงเป็นประภาคารที่ว่าสุดเขตประเทศไทยนะครับ ก็ มีร้านร้านแนะนำเลย ครัวลุงจ๋าใช่ไหมครัวลุงจ๋านี่ก็จะมีเมนู ต้มกระวานปลากระพง แล้วก็มีผัดฉาทะเลอะไรต่างๆไม่แพงนะ ลองไปดูได้ในเมนูเนี่ยอันต้มวันนั้นต้มผมรู้สึกว่าใส่ถ้วยมาเนี่ยจะ เก้าสิบบาทเนาะไม่แพงเลยแล้วก็รสชาติอร่อยครับ ผมกินข้าวกิน ยำอะไรหมดเลยทุกอย่างก็เช็คบิลแค่ สามร้อยกว่าบาทวันนั้นเนี่ยเอออยู่แค่ประมาณนั้น กิน สามสี่ อย่างผมไม่ได้กินเยอะนะครับแต่อร่อยแล้วก็จอดรถง่ายจอดรถข้างทางเลยทุ่มครึ่งวันนั้นไป ยังฝนยังมีปล่อยๆอยู่หน่อยนึง แทบจะไม่มีรถเลยครับชาวบ้านเข้าบ้านหมดแล้ว เป็นอำเภอที่เงียบสงบแล้วก็บรรยากาศดีมากถ้าหลีกหนีความวุ่นวายนะ แบบว่าเราเบื่อเบื่อกรุงเทพนี่ขับรถออกไปก็ประมาณสามเอ้ยไม่ใช่สาม ห้าถึงหกชั่วโมงนะก็ไกลเอาเรื่องอยู่แต่ว่าค่อยๆไปบรรยากาศมันดีนะครับเอา ลอง ไปทำดูนะครับ อ่าโอเคครับมา ทานด้วยกันครับทีนี้ขออนุญาต